สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้จะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลย TOYOTA VIOS นะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะสำหรับตัวรถคันนี้ก็ minor change เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับตัวรถที่ได้เป็นตัวรองท็อปด้วยเลยนะคะ คันนี้นะคะได้ปี สิบเจ็ด เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันอีกหนึ่งคัน และเป็นรถที่น่าใช้งาน เพราะว่าสมรรถนะค่อนข้างที่จะทนมากๆนะคะ ยิ่งตัวเครื่องยนต์นะคะ ก็ยิ่งทนเลยนะคะสำหรับตัวรถสีบรอนซ์เงินคันนี้ เดี๋ยวพามาชมตัวรถคันนี้นะคะ รอบๆคันกันเลย สำหรับตัวรถคันนี้ได้ไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าที่เปลี่ยนโฉมมาแล้วเป็นสีดำแบบนี้นะคะ พร้อมโลโก้ของ Toyota อยู่ตรงกลางนะคะ ทะเบียนหกกไก่จอจาน สามแปดสามหนึ่ง นะคะ เป็นป้ายกรุงเทพแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญตัวรถคันนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ สีบรอนซ์เงินข้อดีนะคะ ดูแลง่ายรักษาง่ายทำความสะอาดก็ง่ายเช่นเดียวกัน ถัดมาเลยนะคะ คันนี้ได้ในส่วนของตัวยางนะคะที่ได้ยางปีใหม่เลยนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวแม็กเดิมแท้โรงงานหัวน็อตห้ารูล้อเล่นนะคะ สี่รูแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขา นี่โช้คเดิมๆนะคะ มี mark แต้มสีจากโรงงานติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลย ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งให้แล้วนะคะ พร้อมกับตัว Toyota ที่กระจกนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มาแน่นอนถัดมาเลยนะคะ ตัวยางเส้นที่สองเป็นยางนะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เช่นเดียวกันนะคะ ตัวแม็กไม่มีร่องรอยการเกยฟุตบาทหรือรอยครูดด้วย ให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าคันนี้สวยแม็กเดิมผ่อนสบายๆแน่นอนนี่ สำหรับตัวรถด้านหลังนะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ โลโก้ด้านหลังก็จะมีตัว E Toyota นะคะ แล้วก็ Vios นะคะ ติดตั้งด้านหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวรถคันนี้ได้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกนะคะ สองจุดเลย นี่ Toyota Vios นะคะ Toyota Toyota นะคะ ที่กระจกให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าบอดี้ของคันนี้เขาเดิมๆเลย ตัวรถคันนี้ได้ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้างติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของบอดี้ตัวรถภายในกันเลยค่ะ มาชมในส่วนของบอดี้ภายในคันนี้กันเลยนะคะสำหรับแผงประตูรถคันนี้นะคะ สีดำคาดด้วย สี pink gold นะคะ ลูกค้าขาภายในคันนี้บอกเลยว่าสวยๆเท่ๆเลย ผู้หญิงใช้ได้ผู้ชายใช้ดีนะคะ มาพร้อมกับตัวกระจกนะคะที่เป็นออโต้คนขับนะคะ แต่ว่าฝั่งอื่นไม่ใช่ออโต้แต่กดได้ปกตินะคะ มีตัวล็อกรถปลดล็อกให้นะคะ พร้อมกับฟังก์ชันด้านในนะคะ ที่เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ มีตัวกันลื่นติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวพวงมาลัยนะคะ คันนี้จะเป็นพวงมาลัยเดิมๆนะคะ จากโรงงาน จะยังไม่มีฟังก์ชันนะคะ เพราะว่ายังเป็นตัว E อยู่นะ นี่ คันนี้นะคะวิทยุเดิมๆจากโรงงานนะคะ พร้อมกับตัวแอร์นะคะที่อยู่ตรงกลางนะคะสองตัวแบบนี้เลยนะคะ เป็นแอร์อนาล็อกนะมาพร้อมกับตัวเกียร์นะคะ ที่เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ ตัวเบาะนะคะ เป็นเบาะสีดำเดินด้ายตะเข็บสีส้มแบบนี้เลย เพดานด้านบนนะคะ ไม่มีอักขระหรือว่าลงยันใดๆไว้ ไฟส่องแผนที่ติดปกติดีนะคะ กระจก ไม่แตกไม่ชำรุด มีแค่ฝั่งคนขับนะ แล้วก็ คันนี้ คู่มืออยู่ครบเลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวนะคะ มาจากธนาคารสีเขียวนั่นเองนะคะ เป็นนามบริษัทนะ ต้องบอกก่อนว่าตัวรถเป็นบริษัทใช้งานนะคะ ไว้ขนวิ่งเอกสารนะคะ บอกเลยว่า TOYOTA VIOS เป็นรถอีกหนึ่งคันที่เครื่องเขาทนมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่การนั่งด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังตัวรถคันนี้มีกระเป๋าจิงโจ้ให้สองฝั่งเลยนะคะ มาพร้อมกับด้านหลังที่ได้เป็นเบาะผ้าระบายความร้อนได้ดีนะคะ บอกเลยว่าตากแดดที่ไหนนะคะ เราไม่ร้อนแน่นอนนะคะ เพราะว่าพื้นที่การนั่งเป็นเบาะผ้าด้วย นั่งสบายนุ่มๆเลย นี่ พื้นที่ด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดด้านหลังให้ดูกัน คันนี้นะคะมีในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนติดตั้งให้ทางด้านบนแล้วก็ด้านในนะคะ ติดตั้งมาให้เดิมๆเลย แล้วก็มีไฟนะคะที่ไฟหรี่นะคะ ด้านในด้านหลังของตัวรถให้กับลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ โครงสร้างของตัวรถนะนี่เลย โครงสร้างเดิมๆนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจกว่าเดิมว่าคันนี้ไม่มีโดนชนท้ายหนักมาแน่นอนนี่ เม็ดอาร์คอยู่ครบ เม็ดอาร์คอยู่ครบ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ โครงสร้างเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าขา หัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยถอดใดๆด้วย ใครที่หารถประหยัดน้ำมันอยู่แนะนำเลย ตัวรถคันนี้เปิดได้สองวิธีนะคะ เปิดได้ภายในรถแล้วก็ไขกุญแจนะคะ จะไม่มีที่เปิดด้านหลังนะ นี่โลโก้ Toyota แบบนี้เลยนะคะ อ่า ไฟเบรกดวงที่สามแล้วก็มีในส่วนของเสาอากาศอยู่ด้านบน เดี๋ยวพามาชมห้องเครื่องของคันนี้กันบ้างนะคะ ชมห้องเครื่องตัวรถกันเลย พามาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ Dual วี วี ที ไอ นะคะ มีโลโก้ Toyota นะคะ ปักอยู่ที่ตรงนี้เลยห้องเครื่องยนต์บอกเลยว่าห้องเครื่องคันนี้ใสกริบมากๆนะคะ ไม่มีชำรุดด้วยให้ลูกค้าได้เห็นก่อนว่า นี่น้ำมันเครื่อง ใสกิ๊กเลยนะคะอ่าน้ำมันเครื่องใสๆแบบนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้แบบมั่นใจแล้วก็ประทับใจด้วยนี่ โครงสร้างตัวรถนะคะ โครงสร้างเดิมๆหัวน็อตไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับ เดี๋ยวเรามาดูแก้มด้านซ้ายกันบ้าง แก้มด้านซ้ายนะคะ หัวน็อตของตัวรถเดิมๆไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้นะคะ พร้อมกับโครงสร้างที่เป็นเม็ดอาร์ก็อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ นี่หัวน็อตนะคะ ฝากระโปรงไม่เคยไขไม่เคยถอดนะคะ แผ่นกันความร้อนก็บ่งบอกนะคะว่าใช้งานนะคะ แล้วก็เดิมๆนะคะ นี่เลยหัวน็อตเดิมๆ ไม่มีรอยไขรอยถอดนะคะ ทุกจุดนะคะ อยู่ครบๆแบบนี้เลยสำหรับตัวรถคันนี้ได้ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ แบตใหม่เลยนะคะ พร้อมใช้งานนะ อันนี้คือสีฟ้า สีฟ้าก็คือตัวนี้นะคะ พร้อมใช้งานแล้วก็ปกติดีนะคะ แบตได้แบตใหม่ด้วย ผ่อนสบายด้วยสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถ TOYOTA VIOS คันนี้อยู่นะคะ ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ ได้เลยนะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ